ขอบคุณมากๆจ้า มาจ้ะมาออกกำลังกายกับแม่กาวจ้ะมามามา มาจ้ะ มาจ้ะ สวัสดีวัน อังคารที่สองนะคะ มาค่ะได้เวลาขยับไขมันกับแม่ลูกอ่อนกันแล้วนะคะ น้องลียา กินมื้อเช้าอิ่มแล้วค่ะเล่นแล้วค่ะส่วนน้องลิลลี่ก็นอนนะคะนอนหลับแล้วค่ะแม่กาวพานอนแล้วนะคะ วันนี้อากาศ ไม่ดีนะคะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยอะฝนตกไปปลอยทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ มาค่ะถ้าเพื่อนๆแม่ๆคนไหนพอมีเวลาก็มาออกไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะพอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันกันนะคะ แม่กาวก็ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ก็ นะคะเวลาน้องนอนแบบนี้แม่กาวก็จะมา อ่า ขยับไขมัน ยืดเส้นยืดสายนะคะท่าเดิมๆเลยนะคะ ท่าไม่ยากไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะท่าเดิมๆของแม่กาวก็ทำวนไปค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะหมุนข้อค่ะ พื้นที่ก็ก็แคบๆนะคะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะคะ วาดแขนขึ้นค่ะ มาค่ะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็มาทำไปด้วยกันนะคะวันนี้วันที่สิบสองที่แม่กาวได้มาออกนะคะ ออกนิดหน่อยแต่กินเยอะมากค่ะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะแม่กาวก็ไม่ได้เปิดเพลงนะคะเอา เสียงจังหวะจากเปน้องค่ะ ตามจังหวะของตัวเองค่ะ ทำแบบเงียบๆนะคะ
ด้วย ด้วย ด้วย
โอเคค่ะ ท่าง่ายๆเลยนะคะแบบไม่กระโดดนะคะ ไปค่ะท่าที่หนึ่งนะเหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะไปค่ะทำไปพร้อมกันค่ะ สามสิบครั้งค่ะ โอเคค่ะ ท่าสองนะคะ แบบนี้นะคะสลับไปมาค่ะสามสิบครั้งค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะตรงไหนก็ทำได้ค่ะ พื้นที่แคบๆก็ทำได้นะขอให้เรา อยากทำนะคะ
แม่
โอเคค่ะ ท่าสามนะคะ แตะตะตุ่มนะคะ สลับไปมาค่ะ สามสิบครั้งค่ะ น้องนอนนางก็กวนน้องนะคะ โอเคนะคะ สามท่าสามเซตนะคะ ท่าละสามสิบครั้งค่ะ พักก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลา ห้านาที สิบนาทีมาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ก็ได้ เบิร์นไขมันนะคะ
ไป
ไปค่ะ เซตสองนะคะ
ด้วย
ท่าที่หนึ่งไปค่ะ
เอา ไม่กินละ ไม่กินด้วย เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เอาไม่แกล้งน้อง นั่งลงตรงนี้ โอเค โอเค นั่งลงนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่อันนี้นะนี่